เดี๋ยวแดนเซอร์มา
มวย
แดนเซอร์มา
เบิ้งในลูกคือยังโตใหญ่
โอ้ย
นะผู้ใดอะ
กระซีไปหาของเล่น
ฮะ
แม่ของน้อง
ของน้องนี่แหละคือยังไม่โตใหญ่หนูก็ยังไม่โตใหญ่ เบิ่งในภาพอ่ะ แล้วหนูเห็นไหนหนูผู้โผล่แต่หนูรู้จังเลย
เฮ้ยดูนี่ไงใครเนี่ย
แบมแบมสวัสดีป้าแอนสวัสดีป้าหนิงสวัสดีค่ะ
น้องเพชรด้วยน้อง
โอ้
มา คอยมาแล้วค่ะ
ถ่าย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 เนี่ยเดี๋ยวถ่ายกับร้านที่ไปตรงหลาน
มันไล่สดมันไล่สด
เจ้าไล่รถเจ้าไปยุ่งคุณ
ไป
ถ่าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาแล้ว
เรื่องหลานเพิ่นมั้ง
เข้าไปเข้าไปไหน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้เจอ สาว
เอานั่งก่อนนั่งพักก่อน
โอ้มีของเรียนเยอะแยะ
ของเล่นเยอะแยะเลย
ร้าน สวัสดียายค่ะ
ส่วนภาคของเล่น
มาเรียงมาเรียง
สวัสดีค่ะลูก
พลอยมาแล้วเขาว่า
พี่พลอยพี่เพชร แบมแบมเอแบมแบมพาน้องพลอยเล่นหน่อย
เนี่ยไปไหนล่ะ
โอ้นางพี่นางพี่ย่าย่าปวดย่าปวดสาว
เออ
ขอมาเด้อขอมาเด้อ มาคนละก่อน เรียนกันแล้ว
แม่เป็นลม
แดดบอก
แดดแดดห้อน
ให้น้องให้น้อง ว้าว
แม่ไม่เคยน้องพอ
ว้าว
ถ้าพอของเล่น
ว้าวอันนี้คืออย่างก็
จ้ะจำได้ปะ คนนั้น
เนี่ย เอาให้น้องแก
พอของเล่นเพิ่น
ออกมา นี่หมุนนี่นี่นี่
อ้าวแล้วนี้มันทำไมมันไม่หมุนอะแม่
หมุนเปล่านี่เอาให้น้องก่อนของน้องน้องเนี่ย
เขาภาษา
อ๋อ ต้องใส่ให้พ่อดูถ่านให้
80เท่าไหร่ 86 นี่หนู 82 เนาะ 83 แต่ยายหนูนี่
จะไม่แกะ ไม่แกะ นี่ให้น้องไปเล่นบนรถ
โอ้โห
ให้น้องไปเล่นบนรถ อันนี้สร้อยไปให้น้องเล่นบนรถ
หมวก
อันประเด็นประเด็นว่า
น้อยนอนหาไป
นอน
ไป
ก็รีบเข้าก่อนที่มันงอ
มีมากำนันกันก็มาเร็วเนี่ย จักปีแล้วนะ แม่จะเป็น 15 แล้วเด้เนาะ 15 อันนี้พอไป
พูดคือกัน ซ้ำกัน
กระดูกแขนท้อง
<laughs>